สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็แนวทางข้อมูลชุดนี้ค่ะนะคะ แอดก็มีแนวทางดีๆมาแบ่งปันกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของหวยพี่หมื่นบุพเพนะคะ ตามต่อกันจากงวดที่แล้วเลยนะคะ แล้วก็จะมีของอาจารย์เอกสิทธิ์สิบล่างด้วยกันนะคะ แล้วก็มีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลยมากกว่าสิบสำนักด้วยกันนะคะ มาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ได้รับชมกันเนาะก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางสำนักแรกกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นของเน้นล่างนะคะ ลูกพ่อวิษณุกรรมนะคะ พี่ควายคนโก้เนาะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาก็พลาดไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ สูตรมีเข้ามีหลุดเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ของเขาก็ให้เลขเจาะมาสี่ตัวด้วยกัน จะมีห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าสาม แล้วก็หกสามด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางชุดล่างนะคะ ก็วงเล็บนิดนึงเนาะ กันเลขบนด้วยนะคะ ใครที่ติดตามของลูกพ่อวิษณุกรรม ก็มารับไปนะคะ แคปเก็บไว้เป็นแนวทางได้เนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ของลูกพ่อวิษณุกรรมด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์เอกสิทธิ์นะคะ หลักสิบล่างนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาเนาะ ก็ให้เลขแปดมา หลักหน่วยก็เป็นเลขแปดนะคะ เลขเบิ้ลเหมือนกันเลย งวดนี้ค่ะ เรามาตามกันต่อเลยนะคะ ของอาจารย์เอกสิทธิ์ หลักสิบล่างให้เลขศูนย์ เลขหก แล้วก็เลขสองด้วยกันนะคะ ก็ลองหาตัวหลักหน่วยมาเติมค่ะนะคะ ใครชอบหลักหน่วยเลขอะไรก็ลองเม้นบอกแอดกันบ้างนะคะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ของอาจารย์เอกสิทธิ์ด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของหมื่นบุพเพสันนิวาสนะคะ หวยพี่หมื่น อันนี้แนวทางงวดที่แล้วให้เลขเด่นมาคือเลขหนึ่งนะคะ ก็ออกเลขบนนั่นเองนะคะ คือหนึ่งหนึ่งเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ของพี่หมื่นบุพเพนะคะ หวยหมื่นบุพเพก็ให้เลขเด่นมาคือสี่ตัวเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวในส่วนของตัวเจาะถ้าหมื่นบุพเพสันนิวาสอัปโหลดแอดก็จะรีบอัปโหลดให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเช่นกันเลยเนาะ ก็ขอบคุณนะคะของหมื่นบุพเพสันนิวาสด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นของทิดท่าตะโกนะคะ อันนี้ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาเนาะ ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ แนวทางงวดนี้ค่ะสำหรับคนที่ติดตามของทิดท่าตะโก ให้เลขเด่นมาคือเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะคะ เลขเจาะก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปดด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ก็ใครที่ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ก็ขอบคุณนะคะของทิดท่าตะโกด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ เป็นของน้อยคอนหวันนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลขสามตัวนะคะ ก็จะมีสี่ อ่า โทษทีค่ะ เจ็ดสี่หนึ่ง สี่สามหนึ่ง หกห้าสอง หนึ่งสามสอง แล้วก็สามหกหนึ่งนะคะ เจาะเลขสองตัวก็จะมีสี่หนึ่ง สามหนึ่ง ห้าสอง สามสอง แล้วก็หกหนึ่งด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้อยคอนหวันด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดอ้ายหมายส.พิมพะนะคะ ก็แนวทางงวดนี้แอดเห็นอยู่สามชุดเนาะ ชุดแรกค่ะให้เลขสองหกนะคะ ส่วนชุดที่สองค่ะให้เลขสามแปด ชุดที่สามค่ะให้เลขสามหกนะคะ อันนี้ก็ลองดูค่ะ ใครที่ติดตามของอ้ายหมายอยู่เนาะ แอดก็เอาตัวเจาะมาฝากกันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณของอ้ายหมายด้วยนะคะ สอพิมพะเนาะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคู่เงินคู่ทองนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลขสองตัวก็จะมีแปดสองนะคะ กับศูนย์หนึ่งด้วยกันเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ของคู่เงินคู่ทองด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของมะยมแดงนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาเนาะ ก็ถือว่าพลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ของมะยมแดง เลขเด่นให้เลขห้าค่ะ เจาะเลขสองตัวก็จะมีห้าแปดนะคะ ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าหนึ่งด้วยกันค่ะ เจาะเลขสามตัวก็จะมีห้าห้าหนึ่งนะคะ ห้าห้าแปด แล้วก็ห้าห้าเก้าด้วยนะคะ ก็อันนี้ใครที่ติดตามของมะยมแดงอยู่นะคะ ก็มารับและแคปเก็บไปเป็นแนวทางกันได้เนาะ ก็ขอบคุณของมะยมแดงด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคนสุราษฎร์นะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาเนาะ ก็ถือว่าพลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบของคนสุราษฎร์เนาะ แอดก็นำมาฝากกันนะคะ เจาะเลขสามตัวค่ะ จะมีหกสี่เจ็ดนะคะ แปดหกสาม หนึ่งเจ็ดสอง แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่งด้วยกันนะคะ ส่วนเจาะสองตัวก็จะมีหกสี่ แปดเจ็ด สามหนึ่ง แล้วก็สี่สองนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเลขบนเนาะ ส่วนแนวทางเลขล่างค่ะนะคะ ให้เลขเด่นมาคือเลขหกนะคะ เจาะเลขสองตัวก็จะมีหกห้า แปดเจ็ด ศูนย์สาม หนึ่งแปด สองหนึ่ง แล้วก็สามสี่ด้วยกันนะคะ ก็อันนี้ลองดูค่ะ ใครที่ติดตามอยู่นะคะ ของคนสุราษฎร์ก็มาแคปเก็บไว้ได้นะคะ ก็ขอบคุณของคนสุราษฎร์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นชุดสรุปนะคะ ของทรัพย์เศรษฐีนะคะ สรุปเลขล่างเนาะ ก็จะมี ศูนย์หก ศูนย์แปด สี่หก สี่แปด นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเน้นนะคะ ตัวรองค่ะจะมี สามหก สามเจ็ด แล้วก็ ห้าเจ็ด ด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะของทรัพย์เศรษฐีนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดรุ่งรุ่งนะคะ แปลปกสลากเนาะ อ๋อ ประทานโทษค่ะ แปลภาพภาพปริศนานะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็ถือว่าพลาดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ แอดก็เลยลองนำมาฝากกันนะคะ ก็เจาะเลขสามตัวก็จะมี สองแปดห้า นะคะ สองห้าสาม ห้าหกแปด เก้าแปดห้า นะคะ เจาะเลขสองตัวก็จะมี สองห้า นะคะ ห้าสาม ห้าหก ห้า อ่า หกแปด เก้าแปด แล้วก็แปดห้าด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ของแอดรุ่งรุ่งเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ใครที่ชื่นชอบอยู่ก็มาแคปเก็บไว้ได้เนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ของแอดรุ่งรุ่งด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ เป็นของแอดบูนนะคะ แนวทางงวดนี้เลขสามตัวก็จะมี เก้าหกสอง นะคะ สองตัวก็คือ เก้าศูนย์ เนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ของแอดบูนด้วยสำหรับแนวทางข้อมูลดีๆค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะ ก็ถ้าใครชื่นชอบสำนักไหนก็ตามสำนักนั้นนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะ แล้วก็อยากให้แอดหาสำนักไหนก็ลองเมนพูดคุยกันได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยเนาะ สุดท้ายนี้ค่ะ แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ มีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ